Fish and chips เมนูทอดที่ใครทานก็ต้องติดใจ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันนะคะว่าทำยากไหม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Do you want to know?
มาลงมือทำกันเลยค่ะ เมนูนี้จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือส่วนของชิปก็คือมันฝรั่งเอามาทอดนะคะ แล้วก็ส่วนของฟิชก็คือปลา เดี๋ยวเราจะเอามาเตรียมชุบแป้งทอดกันค่ะ เรามาเตรียมส่วนแรกกันก่อน นั่นก็คือนำมันฝรั่งเนี่ยมาปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็จะนำมาหั่นเป็นท่อนนะคะ เราจะหั่นเป็นท่อนขนาดประมาณครึ่งนิ้วนะคะ สำหรับเมนู Fish and Chips เนี่ยเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมมากๆในประเทศอังกฤษนะคะ ถือได้ว่าเป็นเมนูที่อยู่คู่กับประเทศอังกฤษเนี่ยมายาวนานมากๆเลยค่ะ เป็นร้อยปีเลย แล้วถ้าใครไปเที่ยวประเทศอังกฤษเนี่ยก็ต้องขอได้ลิ้มลองเมนูนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะขอลองทำดูสักครั้งค่ะ ด้วยความที่อยากทานเนี่ยแหละ แล้วก็ไปหาสูตรนี้มาก็ดูทำไม่ยากค่ะ ก็เลยเอามาลองทำดู โอเค หั่นมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนี้เราก็จะเอาไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปเราจะเอามันฝรั่งที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาต้มก่อนนะคะ ซึ่งมันฝรั่งเนี่ยที่ต้องเอามาต้มก่อนทอดเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัวเนื้อมันฝรั่งนะคะ มันมีการพองตัวมีรูพรุนมากขึ้นนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ มันจะทำให้ตอนทอดเนี่ยความร้อนซึมเข้าไปในตัวเนื้อมันฝรั่งได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ อย่ามากกว่านี้เดี๋ยวมันฝรั่งจะนิ่มไป จากนั้นก็ตักออกมาซับน้ำให้แห้งค่ะ นี่ก็เป็นการทำมันฝรั่งทอดครั้งแรกของเราเหมือนกันค่ะ ปกติก็ซื้อสำเร็จมาทอดเลย เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง หลังจากซับน้ำแห้งแล้วเนี่ย ก็นำมาใส่ในภาชนะนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในช่องแช่แข็งค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้ามีเวลาก็แช่ไปนานกว่านั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าการแช่ช่องแช่แข็งเนี่ยจะทำให้เนื้อมันฝรั่งเนี่ยมีความแข็งตัว เวลาเอาไปทอดเนี่ยก็จะทำให้ได้มันฝรั่งที่กรอบนอกนุ่มในค่ะ ต่อไปเรามาผสมแป้งที่จะเอาไว้ทำปลาชุบแป้งทอดกันนะคะ ก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ถ้วยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด หนึ่งส่วนสอง ถ้วยเหมือนกันค่ะ อัตราส่วนนี้สำหรับปลา สองร้อย กรัมนะคะ หรือว่าดอลลี่ หนึ่งชิ้นค่ะ ผงฟู หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พาสลีย์แห้ง หนึ่งหยิบมือค่ะ บดพริกไทยดำป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เกลือป่นอีกหนึ่งหยิบมือค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราจะแบ่งแป้งออกมาประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ เอาไว้คลุกเนื้อปลาค่ะ จากนั้นก็จะผสมแป้งส่วนที่เหลือนะคะ ด้วยน้ำเย็นค่ะ ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ถ้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เราใช้น้ำเย็นแทนนะคะ เพราะว่าถ้าตามสูตรจริงๆเนี่ย เขาจะใช้เบียร์ค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เบียร์มาเป็นส่วนผสมแทนน้ำก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้แบบดั้งเดิมค่ะ ส่วนเบียร์ที่เขาใช้เท่าที่เราอ่านมาจะเป็นดาร์กเบียร์นะคะ พอผสมแป้งเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาของเนื้อแป้งเป็นแบบนี้ค่ะ จะเหนียวเหนียวนิดนึงไม่ได้เหลวมากนะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้ผงฟูทำงานก่อนนะคะ ก็จะแรปแล้วก็เก็บพักแป้งไว้ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมเนื้อปลารอกันค่ะ เราก็จะเอาเนื้อปลาไปล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ซับน้ำให้แห้งค่ะ เพิ่มรสชาติของเนื้อปลาเล็กน้อยด้วยเกลือนะคะ โรยเกลือที่บนเนื้อปลาทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นก็พักเนื้อปลาไว้สักครู่เตรียมนำไปทอดค่ะ มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะแล้วก็วอร์มน้ำมันให้เดือดเลยค่ะ ในขั้นตอนการทอดเราจะเริ่มทอดจากมันฝรั่งก่อนนะคะ ให้นำมันฝรั่งเนี่ยออกมาจากตู้เย็นเสร็จแล้วก็เอามาลงทอดในน้ำมันได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เวลาในการทอดประมาณสองนาทีนะคะ ครบสองนาทีแล้วก็นำมันฝรั่งขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทอดอีกทีหลังจากที่ทอดปลาเสร็จแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมทำในส่วนของปลาชุบแป้งทอดกันค่ะ ซึ่งเราก็จะนำแป้งที่เราผสมไว้ทั้งสองส่วนเนี่ย เราขอเรียกว่าแป้งในส่วนแห้งแล้วก็แป้งในส่วนเหลวนะคะ นำมาชุบเนื้อปลาค่ะ แต่ว่า เราทำฟุตเทจวิดีโอในช่วงนี้หายไปและเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่ยากมาก เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไงนะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเอาเนื้อปลาเนี่ยไปคลุกกับส่วนของแป้งแห้งให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาจุ่มลงไปในตัวเนื้อแป้งเหลวนะคะ แล้วก็เอาลงกระทะทอดได้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทอดปลาไปประมาณ แปด นาทีนะคะ ดูให้เนื้อปลาสุก จากนั้นก็ตักเนื้อปลาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แต่ว่าสังเกตไหมคะ เนื้อแป้งที่เหลืออยู่เราก็เอามาทอดด้วยค่ะ เพราะว่าเสียดายค่ะ ต่อไปเราก็จะนำตัวมันฝรั่งเนี่ยลงมาทอดต่อเลยนะคะ ในน้ำมันที่ยังร้อนๆอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็จะทอดมันฝรั่งต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ รอบนี้ก็จะเอาให้มีความเหลืองแล้วก็กรอบนะคะ หลังจากที่เราทอดไปเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เมนู Fish and Chips เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันเลยดีกว่า นี่เลยเมนู Fish and Chips ของเราน่าทานไหมคะ เราจะเสิร์ฟคู่กับทาท่าซอสนะคะ ซึ่งวิธีการทำทาท่าซอสเนี่ย เราได้ทำไว้ให้ดูแล้วใน อี พี ที่แล้ว สามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูข้างในกันนะคะว่าหน้าตาเนื้อปลาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ฟังเสียงความกรอบสิคะ เนื้อปลาขาวๆทานคู่กับซอสขาวๆหรือทาท่าซอสนะคะ ดูเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับเมนูนี้แล้วก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ รับรองว่าไม่ยากเลยจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สำหรับ อี พี นี้เราขอจากไปแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ